Isuzu D-Max คันนี้ในราคา 359,000 บาท ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ 4 เส้นด้วยกันนะคะ เพราะว่ายางเดิมที่ติดรถเนี่ย มันเป็นยางปี 20 แล้วเก่าแล้วนะคะ นี่แต่ดอกยางยังเต็ม แต่คนของมิชลิน แต่มิ้นเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ทั้งหมด 4 เส้น มูลค่ารวม 15,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ให้ลูกค้า 3 เดือน 3,000 กิโลค่ะ รถ 14 ปีเลขไมล์แค่เพียง 187,345 กิโลเมตรหารเฉลี่ยตกปีละหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นค่ะ ที่อยากได้รถคันนี้นะคะ ราคาพิเศษอยู่ที่แค่เพียง 359,000 บาท แถมทุกอย่างเลยตั้งแต่ ยาง 4 เส้น รับประกันให้ลูกค้า 3 เดือน 3,000 กิโล หรือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่อยากได้ของแถมนะคะ อยากให้น้องมิ้นลดสุดๆเลย อยู่ที่ 340,000 บาทค่ะ ตัวนี้มิ้นแถมการโอนให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากสอบถามข้อมูลรถคันนี้สามารถ add ไลน์หาได้ค่ะ ที่ไลน์ @KHONCM หรือโทรหามิ้นที่เบอร์ 0991569474 ค่ะ